สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Nut Topics นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ที่สามารถลบเสียงคนร้องในเพลงให้กลายเป็นคาราโอเกะ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งแอป สามารถทำผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับสามารถทำได้แค่ 2 เพลงต่อวันนะครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ต่อมาให้เราใส่ Gmail หรือ Hotmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วมันจะมีอยู่ 2 หัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ให้เราเลือกอันที่ 2 นะครับ ที่มันเขียนว่าvocal instrumental ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นั่นแหละครับ ก็จากนั้นเราก็กดอัปโหลด MP3 นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกหาเพลงที่เราต้องการที่จะลบเสียงคนร้องนะครับ โอเค จากนั้นก็รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นรอสักพักนะครับ พอมันอัปโหลดเสร็จมันจะทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้มันก็ประมวลเสร็จแล้วให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดครับ นี่ครับ มันกำลังดาวน์โหลด โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เรากดเลยครับผม โอเคครับ นี่ก็คือไฟล์เพลงที่เราโหลดมา มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ให้เรากดแตะทีนึงครับ นี่ครับ มันก็จะแปลงไฟล์ให้เราเป็น audio นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามามันก็จะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งมันจะเป็นเสียงดนตรีนะครับ ส่วนอีกไฟล์มันจะเป็นเสียงร้องครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเฉพาะเสียงร้องนะครับ
มาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามา หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็น
ก็จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าเคยชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ